รายงานพิเศษวันนี้พามาดูการทอดเห็ดที่พอมีฟาร์ม ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี เห็นเป็นแพ็กเกจแบบนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมาจำหน่าย ไม่ว่าจะจำหน่ายทั้งที่ช็อปและจำหน่ายออนไลน์ โดยคุณใบเฟิร์น หรือนางสาวสุปราณีครุฑพันธ์ เจ้าของฟาร์มได้เผยว่า ตนเองได้ปลูกเห็ดเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานชนิดเดียวเท่านั้น โดยปกติแล้วจะจำหน่ายดอกสดให้กับพ่อค้าแม่ค้า แต่ทั้งนี้หากเห็ดที่ออกมาดอกไม่สวย หรือเป็นการเปิดดอกเห็ดครั้งแรก แล้วดอกนั้นมีลักษณะที่หงิก จะเอามาแปรรูปเป็นแหนมเห็ดแล้วก็ข้าวเกรียบเห็ด ถึงจะไม่สวยตอนจำหน่ายเป็นดอกสด แต่เมื่อแปรรูปแล้วรสชาติอร่อยไม่มีผิดเพี้ยน ที่สำคัญขั้นตอนของการผลิตที่นี่สดและสะอาด โดยเฉพาะข้าวเกรียบเห็ดจะใส่แป้งน้อยมาก และไม่ใส่ผงชูรสอีกด้วยค่ะ
เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานอย่างเดียวเลยค่ะ ของเราก็จะจำหน่ายให้พวกแม่ค้าตลาดนัด แล้วก็แบบพวกแม่ค้าที่เอาไปทำกับข้าว ส่วนแม่แม่ค้าตลาดนัดเนี่ยเขาจะแบบมารับที่ฟาร์มเราเลย ส่วนแม่ค้าทำกับข้าวเราจะไปส่งตามจุดที่ตลาดใกล้ๆบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ เราแปรรูปข้าวเกรียบเห็ดค่ะ แล้วก็แหนมเห็ด ใช้เห็ดนางฟ้าภูฐานทั้งสองอย่างเลย ก็ขั้นตอนแรกเลยนะ ตอนที่เราเก็บดอกมาก่อน เราเก็บดอกสด เราจะนำดอกเขามาล้าง ล้างเสร็จเราก็จะนึ่งเขาค่ะ นึ่งเขาประมาณสัก สิบ นาที สิบห้า นาที นึ่งให้ผลเขาสุก เสร็จแล้วเราก็นำผลเห็ดเนี่ย ดอกเห็ดเนี่ยไปปั่น ปั่นให้ละเอียด แล้วก็ผสมกับแป้ง แล้วก็วัตถุดิบส่วนผสมต่างๆ พอเสร็จแล้วเราก็จะจับปั้นก้อน เพราะเรานวดแป้งเสร็จเราจะปั้นก้อน แล้วก็ไปนึ่งอีก แปด ชั่วโมง หลังจากที่เรานึ่งครบ แปด ชั่วโมงแล้วเนี่ยค่ะ เราจะเอาไปแช่ตู้เย็น เพื่อฟรีซให้ก้อนเขาแข็งอย่างน้อย หนึ่ง คืน แล้วเราถึงจะนำมาหั่นแล้วก็อบ อบโดยการอบด้วยตู้อบลมร้อน เพื่อดูดความชื้นออกค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปทอดได้เลย กรณีที่เราอบแล้วเนี่ย อบแล้วอยู่ในตู้เย็น เราจะไม่แช่ตู้เย็นนานเกิน สามถึงสี่ วัน เพราะมันจะทำให้ก้อนเซตตัวแล้วอาจจะเปลี่ยนสีและมีกลิ่น เราจะต้องเอามาหั่นแล้วก็ตากอบแห้งให้เรียบร้อย แล้วเราก็เก็บเป็นแบบแห้งได้ แบบแห้งเนี่ยเราจะเก็บได้นานกว่า เพื่อเมื่อแบบว่าเวลาลูกค้าต้องการเราก็จะเอามาทอด เราก็จะทยอยทอดลูกค้าต้องการเท่าไหร่เราก็มาทอดส่งเขาค่ะ เราจะเก็บแบบแห้งโดยเฉพาะ ส่วนมากเราจะจำหน่ายแบบทอดแล้วค่ะ คือใส่แพ็กเกจบรรจุถุงเรียบร้อย แล้วตอนนี้เราก็จะบรรจุเป็นอัดไนโตรเจน เพราะว่ามันจะชะลอความหืน ลดอาการหืนของน้ำมันได้เยอะ คือมันสามารถเก็บได้ สอง อาทิตย์ขึ้นไป อาจจะอยู่ที่ หนึ่ง เดือน แต่คือไม่เกิน หนึ่ง เดือนค่ะ เพราะว่ามัน มันจะหืน อืม แต่ถ้าเมื่อก่อนอย่างเงี้ยเราแบบไม่ได้อัดไนโตรเจน เราก็จะอยู่ได้แค่ประมาณ สามถึงสี่ วัน ผลข้าวเกรียบเนี่ยมันก็จะเริ่มแห้ง แล้วก็เหี่ยว แล้วก็จะไม่กรอบ ตัวที่ยังไม่ทอดเนี่ยเราก็จำหน่าย แบบมีลูกค้ามาต้องการที่จะเอาไปแบบขายต่ออะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เราก็จะจำหน่ายเป็นกิโล ใช่ จำหน่ายแบบแห้งเป็นกิโล แบบครึ่งกิโล แล้วแต่ลูกค้าสั่ง ถ้าทอดแล้วเราก็จำจำหน่ายร้านกลุ่ม ใช่เราจะมีร้านกลุ่มแต่ละจุดอย่างที่พัทยาที่อตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่ตอนนี้ก็มีก็คือจะเป็นตลาดโรงพยาบาลที่จะเป็นตลาดต้นเดือนอะไรเงี้ยที่พี่ๆเขานำไปแล้วก็จะไปจำหน่ายด้วยเป็นแบบเทรนด์สุขภาพนิดนึงเพราะว่าของเราจะแบบว่าไม่ได้ใส่ผงชูรสอะไรอย่างงี้เป็นของทานเล่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วส่วนมากเราก็คือจะเน้นวัตถุดิบที่แบบว่าแบบเอ่อเห็ดเราเนี่ยจะหนึ่งต่อหนึ่งเลยเราไม่ได้ใช้แบบแป้งเยอะคือแป้งกับเห็ดเราจะใช้เท่ากันใช่ เราจำหน่ายอยู่ที่สามห่อร้อยค่ะใช่เราทำเป็นแพ็กเกจแพ็กเกจละเจ็ดสิบห้ากรัมถ้าคนที่สนใจเรามีจำหน่ายออนไลน์ค่ะในเพจพอมีฟาร์มค่ะใช่เราจะมีเป็นแบบผลแห้งแล้วก็เป็นแบบที่ทอดแล้วถ้าเป็นแบบแห้งจะกิโลละสองร้อยสี่สิบบาทหรือลูกค้าจะสั่งแบบเป็นครึ่งกิโลก็ได้เราก็ทำให้แล้วก็จัดส่งให้ ใช่
สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อสินค้าไปได้ที่พอมีฟาร์ม อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี หรือทางเพจ Facebook ชื่อเดียวกันค่ะ พอมีฟาร์ม และหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ สี่ และหมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สี่ เจ็ด ค่ะ